ค่ะก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ที่น่ารักทุกคนนะคะในวันนี้ก็มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะในภาคเช้าๆแบบนี้ในชั่วโมงแรกวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 นะคะพฤศจิกายน 2564 ค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะที่คุณครูจะนำเสนอนะลูกนะจะเป็นกิจกรรมบทเรียนออนไลน์เรื่องชนิดของคำในภาษาไทยนะคะชนิดของคำในภาษาไทยที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของชนิดของคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยคำสรรพนามเป็นหนึ่งในชนิดของคำทั้ง7นะคะในภาษาไทยนะลูกนะ ซึ่งจะมีด้วยกัน7ชนิดด้วยกันนะคะก็คือ 1 คำนาม 2 คำกริยา 3 คำสรรพนาม 4 คำวิเศษ 5 คำบุพบท 6 คำอุทานและ 7 คำสันธานนั่นเองนะคะซึ่งลักษณะของคำชนิดของคำทั้ง7นะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามเฉพาะของชนิดของคำในภาษาไทยนั่นเองนะวันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของคำสรรพนามนะคะเราจะเรียนสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทั้ง7ชนิดเพื่อให้นักเรียนเกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งลักษณะของชนิดของคำในภาษาไทยนั้นก็จะมีลักษณะของ ลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปนะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของคำสรรพนามคำสรรพนามคืออะไรนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยคำนามซ้ำอีกครั้งนะคะเราเรียกว่าคำสรรพนามซึ่งคำสรรพนามแบ่งตามลักษณะประเภทของการใช้จะแบ่งออกเป็นโทษทีค่ะแบ่งออกเป็น6ประเภทดังต่อไปนี้นะคะประเภทที่1ก็คือบุรุษสรรพนามนะคะบุรุษตัวนี้แปลว่าบุคคลนะลูกนะดังนั้นบุรุษสรรพนามจึงหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวบุคคลนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ประเภท3ลักษณะด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละประเภทนั้นนะคะมีลักษณะข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างเราไปดูประเภทที่1กันก่อนนะคะข้อ 1.1 นะคะสรรพนามบุรุษที่1นะคะมันจะมีอยู่3ประเภทใช่ไหมก็จะมีบุรุษที่1นะคะบุรุษที่2และบุรุษที่3นะคะครูเรียกสั้นๆง่ายๆว่าบ.1 นะคะบ.1 หรือคำสรรพนามบุรุษที่1จะใช้แทนผู้พูดนะคะจะเป็นคำที่ใช้แทนผู้พูดก็คือตัวเราใช่ไหมคะสมมุติว่าคุณครูสนทนากับวรัชยาสัตพันธ์เนาะครูพูดนะคะครูก็จะเป็นบ.1 วรัชยาจะเป็นบ.2 ก็คือบุรุษที่2ถ้าเอ่ยถึงสุภการสุภการก็จะกลายเป็นบ.3 นะคะดังนั้นลักษณะของคำสรรพนามแบ่งออกเป็น3ประเภท3ลักษณะนะลูกนะ1บ.1 ก็คือบุรุษที่1แทนตัวผู้พูด2บ.2 แทนตัวผู้ฟังนะคะ3บ.3 ก็คือแทนตัวผู้ที่เรากล่าวถึงก็คือผู้ที่กล่าวถึงนี้จะไม่ได้อยู่ในบทสนทนาของเราแต่เป็นการที่เราเอ่ยถึงเขานะคะคนที่คุยกันกับเราก็คือบ.1 กับบ.2 นะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆคิดง่ายๆแบบนี้นะคะไม่ต้องคิดอะไรที่มันซับซ้อนมากนักนะคะเรามาดูกันนะคะว่าคำสรรพนามบุรุษที่1หรือบ.1 แทนตัวผู้พูดได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะถ้าเป็นผู้ชายนะลูกนะคำที่ใช้แทนตัว สรรพนามบุรุษผู้ชายนะก็จะใช้คำว่าผมหรือกระผมผมนี่ก็ใช้ธรรมดาสบายๆนะคะไม่ได้เป็นทางการมากนะแต่ถ้าเป็นคำที่เป็นทางการก็จะใช้คำว่ากระผมนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะลูกนะเขาก็จะใช้คำว่าดิฉันนะคะใช้คำว่าดิฉันนะคะหรือฉันนะคะถ้าเป็นลักษณะของไม่ระบุเพศนะคะไม่ระบุเพศชายเพศหญิงเป็นคำกลางๆก็จะใช้คำว่าข้าพเจ้านะคะหรือใช้คำแทนตัวว่าเราพระมหากษัตริย์ก็จะใช้คำว่าเราแบบนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นคำสรรพนามบุรุษที่1นะคะต่อไปข้อ 1.2 สรรพนามบุรุษที่2หรือบ.2 นั่นเองนะคะบ.2 จะท้ายแทนตัวผู้ฟังก็คือคนที่เราสนทนาด้วยนะคะครูเป็นผู้พูดใช่ไหมครูพูดกับสตางค์สตางค์ก็จะกลายเป็นผู้ฟังใช่ไหมคะลูกบ.2 ก็จะเป็นสตางค์นะคะแทนผู้ฟังก็ได้แก่คำว่าเขานะคะถ้าเป็นผู้ชายนะสรรพนามบ.2 ก็จะใช้คำว่าเขานะคะถ้าเป็นผู้หญิงจะใช้คำว่าเธอนะคะถ้าเป็นคำเรียกเฉยๆนะคะก็จะใช้คำว่าคุณคือไม่ได้บอกเพศชายเพศหญิงอ่ะคุณถ้าเราไม่รู้จักใช่ไหมเราไม่ได้รู้จักมักจีเขาเลยเราเห็นอ่ะคุณถามนู่นถามนี่ถามทางอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักคุณคะไม่ทราบว่าบ้านของเด็กชายเด็กหญิงคนนี้อยู่ตรงไหนคะก็จะใช้คำสรรพนามคำว่าคุณนั่นเองจะเป็นบ.2นะลูกนะแต่ถ้าเป็นลักษณะของ อีกท่านหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของคำที่เป็นทางการหน่อยก็จะใช้คำว่าท่านนั่นเองนะคะโอเคนะคะต่อไปบ.3 หรือ 1.3 สรรพนามบุรุษที่3นะคะจะใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงตรงนี้จะไม่ได้อยู่ในบทสนทนากับเราจะเป็นการกล่าวถึงเขานะคะก็ได้แก่คำว่ามันมันตรงนี้จะเป็นคำสรรพนามแทนตัวสัตว์นะลูกนะกล่าวถึงสัตว์นะคะก็จะใช้คำว่ามันนะคะถ้าเป็นมนุษย์เราไม่ใช้คำว่ามันนะคะไม่สุภาพเราใช้สำหรับสัตว์เท่านั้นนะคะต่อไปคำว่าแกนะคะแกนะคะคำว่าเขาคำว่าท่านคำว่าพระองค์คำว่าเธอก็ได้นะคะก็จะเป็นบุรุษที่3จะเห็นได้ว่าบุรุษที่2กับบุรุษที่3นั้นคำว่าเธอกับคำว่าเขานะคะก็ใช้ได้ตามสถานการณ์ว่าจะใช้เป็นบ.2 หรือบ.3 ก็ได้นะคะถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะใช้คำว่าพระองค์หรือพระองค์ท่านนะคะลูกอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวบุคคลแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะต่อไปเราไปดูประเภทที่2กันต่อนะประเภทที่2ของคำสรรพนามนะคะเรียกว่านิยมสรรพนามนิยมสรรพนามในที่นี้ก็คือคำสรรพนามที่ใช้ชี้ระยะนะคะหรือระบุลงไปว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามที่บอกความชี้ระยะลงไปมีการเจาะจงลงไปนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็ได้แก่คำว่านี่คำว่านั่นคำว่าโน่นคำว่าโน้นคำว่านั้นนะคะนี่ก็ใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนั่นก็ถัดไปหน่อยนะคะไม่ไกลมากนะโน่นก็ไกลไปหน่อยนู่นก็คือไกลๆเลยนะคะก็จะบอกระยะห่างว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนระยะใกล้ กลางหรือว่าไกลออกไปนะคะเราก็จะใช้คำสรรพนามเหล่านี้นะคะที่เป็นสรรพนามชี้ระยะบอกสถานที่ให้ทราบว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะนี่คือประเภทที่2เราเรียกว่านิยมสรรพนามหรือสรรพนามชี้ระยะนะคะต่อไปประเภทที่3อนิยมสรรพนามเมื่อกี้นิยมแปลว่าชี้ระยะใช่ไหมคะแต่ว่าอะแปลว่าไม่นะคะดังนั้นอนิยมสรรพนามก็คือสรรพนามไม่ชี้ระยะหรือสรรพนามไม่มีการชี้ระบุเจาะจงลงไปนะคะไม่มีการระบุเจาะจงลงไปเหมือนกับนิยมสรรพนามนะอะแปลว่าไม่นะคะแปลว่าไม่หรือไม่มีนะได้แก่คำว่าอะไรอะไรคำว่าใครใครคำว่าไหนไหนเป็นต้นนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นอนิยมสรรพนาม ไปต่อประเภทที่4ปริจฉาสรรพนามนะคะปริจฉาตัวนี้แปลว่าคำถามนะคะวิสัชนาแปลว่าคำตอบดังนั้นปริจฉาสรรพนามจึงหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้คำที่แสดงคำถามนะลูกนะเมื่อถามแล้วต้องมีคำตอบกลับมาดังนั้นลักษณะของที่ข้อมูลหรือข้อความที่เป็นประโยคคำถามนั้นจะต้องมีคำที่แสดงคำถามนะลูกนะเพื่อให้สามารถทราบได้ว่าลักษณะของคำนั้นนะคะเป็นลักษณะของประโยคที่แสดงคำถามนะคะประโยคที่แสดงคำถามก็ได้แก่คำว่าใครคำว่าอะไรคำว่าไหนเป็นต้นนะคะก็จะเห็นลักษณะ3คำนี้ปรากฏอยู่ในประโยคลักษณะของข้อความที่เป็นประเด็นคำถามนะคะเรียกว่าปริจฉาสรรพนามหรือคำสรรพนามแสดงคำถามนั่นเองต่อไปค่ะประเภทที่5ก็คือวิภาคสรรพนามวิภาคสรรพนามก็คือคำสรรพนามชี้ซ้ำนะคะคำสรรพนามชี้ซ้ำนะคะก็คือคำสรรพนามที่แยกเป็นสัดส่วนกันนะคะเป็นลักษณะของคำสรรพนามที่แยกสัดส่วนกันโดยจะมีคำว่าต่าง คำว่าบ้างคำว่ากันนะคะปรากฏอยู่ในลักษณะของประโยคและโครงสร้างของประโยคนั่นเองนะคะเราก็จะมี3คำนี้ปรากฏอยู่ในโครงสร้างของประโยคนะคะ ก็จะบอกความเป็นสัดส่วนนะคะหรือเราเรียกว่าสรรพนามบอกความชี้ซ้ำนั่นเองก็คือจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะตรงนี้นะก็จะเป็นลักษณะของวิภาคสรรพนามนะคะแบ่งเป็นหมวดหมู่นั่นเองเราเรียกว่าวิภาคสรรพนาม ต่อไปนะคะประเภทสุดท้ายนะคะเรียกว่าประพันธสรรพนามประพันธสรรพนามคืออะไรคำว่าประพันธะตัวนี้แปลว่าคำเชื่อมลักษณะของประพันธสรรพนามแปลว่าคำเชื่อมนะคะดังนั้นจะมีลักษณะของคำเชื่อมนะคะปรากฏอยู่ในประโยคคำเชื่อมคืออะไรก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำนะคะเชื่อมข้อความนะคะเชื่อมลักษณะของประโยคให้มีความสัมพันธ์กันนะคะก็ได้แก่คำว่าและคำว่าแต่คำว่าแต่ทว่าคำว่าเพราะคำว่าดังนั้นคำว่าดังนั้นจุดๆจึง ด้วยเหตุนั้นด้วยเหตุนี้ฉะนั้นฉะนี้ได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะบอกความสัมพันธ์กันระหว่างลักษณะของประโยคกับประโยคหรือคำกับคำนั่นเองนะคะเพื่อก่อให้เกิดความสัมพันธ์กันลักษณะของการใช้คำเชื่อมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะลูกนะว่าเราจะเลือกลักษณะของคำเชื่อมประเภทใดเช่นเชื่อมความคล้อยตามกันขัดแย้งกันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือว่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะก็ให้นักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะโครงสร้างของประโยคได้โดยใช้ประพันธสรรพนามก็คือคำเชื่อมนั่นเองนะเลือกให้เหมาะสมนะคะวันนี้เราจะไปดูตัวอย่างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามเด็กๆนะคะลองเด็กๆลองเติมสิลักษณะของคำสรรพนามว่าเราจะเติมคำใดลงในช่องว่างนะคะเพื่อให้ประโยคนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะให้ถูกต้องเหมาะสมนะเช่นประโยคที่1คุณยายจุดๆนะคะชราภาพมากแล้วถ้านักเรียนจะเติมคำที่เป็นลักษณะของคำสรรพนามเด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเติมคำอะไรลงไปในช่องว่างตรงนี้ที่เป็นจุดไข่ปลาคะลูกเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรคะ
แก่ แก่ค่ะ
ดังๆค่ะไม่ได้ยินลูก
แก่ค่ะ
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 คุณยายแก่เหรอคะแก่เป็นคำสรรพนามเหรอคะลูกต้องเป็นคำสรรพนามนะคะแก่นะมันเป็นคำบุพบทนะคะ ต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นค่ะ คิดไว้นะให้คิดก่อนให้คิดก่อนคิดไว้ก่อนนะให้คิดก่อนนะประโยคที่1คุณยายจุดๆชราภาพมากแล้วต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นไม่เอาคำชนิดอื่นนะคะเพราะเราเรียนเรื่องคำสรรพนามเด็กๆดูดีๆนะประโยคที่2นะคะจุดๆเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่น ประโยคที่3สุนัขตัวจุดๆนะคะน่าสงสารที่รถทับตายนะคะประโยคที่4จุดๆเป็นคุณครูสอนภาษาไทยที่ใจดีที่สุดใจดีสุดๆเลย โอเคคุณครูจะให้เวลานักเรียนได้คิดนะคะเดี๋ยวจะสุ่มถามให้คิดทุกคนนะคะทุกประโยคทุกข้อเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มถามจับเวลาให้เวลา2นาทีในการพิจารณา คุณครูก็จะคิดพร้อมกับพวกเรานี่แหละค่ะคุณครูก็จะเฉลยนะคะ โอเคเราไปพร้อมกันนะคะเด็กๆเขียนเฉพาะคำที่เป็นคำสรรพนามที่จะเติมลงเท่านั้นนะคะคำอื่นไม่ต้องเติมนะเอาเฉพาะคำสรรพนามเท่านั้นค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะคุณครูได้ครบแล้ว เด็กๆได้ครบหรือยัง ใครได้ครบแล้วเปิดไมค์ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเนาะ โอเคเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆสัก2 นาทีในการที่จะวิเคราะห์ประโยคตรงนี้ต้องการให้เด็กๆได้คิดตามคุณครูนะลูกใครได้แล้วสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะรอตอบเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มนักเรียน4คนเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีอะไรคะมีคำตอบอยู่ในใจทั้งหมด1 2 3 4 4ข้อนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองพิจารณาการวิเคราะห์ค่ะคิดเช้าๆแบบนี้นะคะลองดูซิว่าเราจะเติมคำใดลงในช่องว่างและคำคำนั้นต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นนะคะ ดูดีๆนะคะไม่เอาคำชนิดอื่นนะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆตอบมานะคะ1-2 คนตอบเป็นคำบุพบทไม่ได้นะคะวันนี้เราเรียนคำสรรพนามเพราะฉะนั้นคำที่เติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะที่เป็นจุดไข่ปลาจะต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นนะคะ โอเคไหมเสร็จหรือยังคะ น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเคน่าจะเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะโอเคทีนี้จะสุ่มถาม ข้อที่1นะคะข้อที่1นะคะเอา ไหมพิมพรแล้วกันค่ะข้อที่1ข้อที่1เอาไหมพิมพรข้อ2เอาอัครวิทย์ ข้อที่3เอาปริยพรมีใจ ข้อที่4เอาวณิชยาสีน้ำคำ เตรียมตัวนะคะ โอเคไหมคะใครเสร็จแล้วเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ ไหมพิมพรพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วข้อ1คุณยายจุดๆชราภาพมากแล้วถ้าหนูเติมพี่ออมสินจะเติมคำว่าอะไรคะลูก
ของฉัน
ของฉันใช่ไหมคะคำว่าฉันเหรอคะลูกไหมพิมพรเขียนคำว่าของฉันนะคะคำว่าฉันนะคะ คำว่าฉันนะคะโอเคนะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะอันนี้เป็นคำตอบของหนูนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราดูเฉลยนะคะตอบไปก่อนนะคนที่สองอัครวิทย์ค่ะจุดจุดจุดเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่น อัครวิทย์ตอบคุณครูสิประโยคที่สองจะเติมคำว่าอะไรคะลูก อัครวิทย์ยังอยู่ไหม อัครวิทย์ ผ่านนะคะต่อไปคนที่สามค่ะปิยพรมีใจนะคะสุนัขตัวจุดๆน่าสงสารที่รถทับตายปิยพรค่ะหนูจะเติมคำว่าอะไรคะลูกตรงนี้
นักตัวหนึ่งค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะเอาไมค์ใกล้ๆแล้วพูดดังๆค่ะลูก
สุนัขตัวหนึ่งน่าสงสารที่รถทับตายค่ะ
เอาเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ต้องอ่านประโยคหนูเอาเฉพาะคำที่หนูเติมค่ะเพราะว่าเสียงหนูเบามากเลยเสียงหนูเบามากเลยครูไม่ได้ยินเลย เติมคำว่าอะไรคะเอาเฉพาะคำที่เติมอย่างเดียวค่ะตรงนี้หนูเติมคำว่าอะไรลูก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเหรอคะ คำว่าหนึ่งใช่ไหม
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งเนาะก็คือคำว่าหนึ่งนั่นแหละหนูเติมคำว่าหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะเดี๋ยวดูรอดูเฉลยนะต่อไปข้อ4ค่ะวณิชยาสีน้ำคำค่ะจุดจุดจุดประโยคที่4นะคะเป็นคุณครูสอนภาษาไทยที่ใจดีสุดๆนะคะนักเรียนจะเติมคำว่าอะไรคะ
เติมคำว่าท่านลงไปค่ะ
วณิชยา เติมคำว่าท่านใช่ไหมคะหนูตรงนี้หนูเอาคำว่าท่านใช่ไหมคะโอเคเพื่อนๆเราตอบมาแล้วนะคะเหลือคนเดียวอัครวิทย์ไม่รู้ไปไหนแล้วนะคะเอาคนอื่นละกันเอาสุภการดีกว่าค่ะข้อ2สุภการจุดๆเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่นตรงนี้นะคะหนูเติมคำว่าอะไรลูกสุภการข้อ2ลูก
ค่ะ
ประโยคข้อ2อัครวิทย์เขาไม่ตอบครูหนูตอบมาเลยค่ะสุภการเอาคำว่าอะไรดีคะ
นักเรียนคนนี้
เอาคำเดียวค่ะเอาคำเดียว เอาคำว่าอะไรคะ ตอบมาเลยค่ะคำว่าอะไรลูก คิดทุกคนนะคะคุณครูให้คิดทุกคนนะคนที่ไม่ได้เอ่ยรายชื่อก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คิดนะลูก
เขาค่ะ
คำว่าอะไรนะลูกหนู
เขา
เขาเหรอคะเขาหรือหนูนะเขา
เขาค่ะ
สุภการเอาคำว่าเขาโอเคทีนี้เรามาเฉลยกันข้อที่1นะคะออมสินตอบบอกว่าคุณยาย อะไรคะของฉันนะคะชราภาพมากแล้วนะคะโอเคค่ะถูกต้องนะคะตรงนี้นะคะคุณยายฉันหรือคุณยายของฉันชราภาพมากแล้วก็ได้นะคะแต่อีกคำหนึ่งนะคะก็ถูกต้องนะคะแต่อีกคำหนึ่งนะคะที่จะเติมให้มันสมบูรณ์นะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันยังต้องเติม2พยางค์ครูให้เติมคำพยางค์เดียวนะคะ จะเติมคำว่าคุณยายท่านชราภาพมากแล้วเติมคำว่าท่านนะคะในส่วนนี้ในส่วนตรงนี้เติมคำว่าท่านนะคะ โอเคนะประโยคที่1นะคะประโยคที่2พระชาเติมคำว่าเขาเป็นนักเรียนทุนโคเซนที่ประเทศญี่ปุ่นคำตอบก็คือถูกต้องค่ะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้ชายนะคะใช้คำว่าเขาถามว่าเติมคำว่าเธอได้ไหมคะตรงนี้นักเรียนได้ไหมคะเธอก็ได้คำว่าหล่อนก็ได้นะคะตรงนี้นะคะเป็นคำสรรพนามนะคะที่เป็นลักษณะของคำสรรพนามที่เป็นบ3นะคะผู้ที่เรากล่าวถึงนะลูกนะได้หมดเลยทั้งเธอทั้งเขาทั้งหล่อนได้หมดเลยนะคะถูกต้องค่ะเก่งมากต่อไปสุนัขตัวจุดๆน่าสงสารที่รถทับตายนะคะ เพื่อนบอกว่า มุ้งมิ้งไม่ใช่มุ้งมิ้งชื่ออะไรนะมุ้งมิ้งใช่ไหมปิยพรบอกว่าเติมคำว่าหนึ่งสุนัขตัวหนึ่งน่าสงสารที่รถทับตายคำตอบก็คือผิดนะคะอันนี้นะคะไม่มีลักษณะของคำสรรพนามที่บอกจำนวนนับนะลูกนะ ถ้าเป็นลักษณะของคำสรรพนามตรงนี้จะต้องเติมคำว่าอะไรคะสุนัขตัวนั้นนะคะต้องใช้คำว่านั้นค่ะนั้นจะเป็นลักษณะของนิยมสรรพนามนี่นั่นโน่นโน้นนะคะนั้นนะคะเติมคำว่านั้นนะคะประโยคที่3เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะเด็กๆเติมลงไปแล้วก็วงกลมล้อมรอบคำที่ถูกต้องด้วยนะคะเติมคำว่านั้นลงไปนะคะข้อนี้ผิดนะข้อ3ต่อไปข้อ4นะคะอันนี้วณิชยาเติมคำว่าท่านเป็นคุณครูสอนภาษาไทยที่ใจดีสุดๆเติมคำว่าท่านก็ได้นะคะเติมคำว่าเธอก็ได้นะคะเติมคำว่าเขาก็ได้นะคะตรงนี้นะคะก็คุณครูนะคะคุณก็ได้ค่ะเติมคำว่าคุณเฉยๆก็ได้คุณเป็นครูสอนภาษาไทยที่ใจดีสุดๆก็ได้นะคะสามารถที่จะเติมได้นะคะตามความเหมาะสมนะคะเด็กๆก็เลือกเติมข้อที่1นะคะเติมท่านข้อ2เขา slash เธอ slash หล่อน ข้อ3นั้นข้อ4คุณนะคะหรือท่าน หรือเธอหรือเขาก็ได้นะคะเติมลงไปให้ถูกต้องเห็นไหมคะว่าลักษณะของการวิเคราะห์คำสรรพนามนะคะทั้ง6ประเภทนั้นไม่ได้ยากเลยนะคะขึ้นอยู่กับรูปแบบโครงสร้างของประโยคว่าเราจะนำคำชนิดใดนะคะไปเติมลงในประโยคให้ถูกต้องได้ใจความเหมาะสมนะลูกนะเด็กๆจะต้องพิจารณาให้ดีให้ถูกต้องนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้นะคะโอเคค่ะกิจกรรมสำหรับวันนี้เนาะที่คุณครูจะให้ทำก็คือให้นักเรียนไปแต่งประโยคจากคำสรรพนามมาทั้งหมด10ประโยคนะคะนำคำสรรพนามเลือกมาก่อนเด็กๆมันมีทั้งหมด6ประเภทใช่ไหมลูกเด็กๆก็เกลี่ยกันไปนะคะให้มันได้ครบทั้ง10ประโยคนะคะให้ได้ใจความตรงนี้นะคะให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เลือกลักษณะของคำสรรพนามมาให้ถูกต้องด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะหัวข้อของชนิดของคำนะคะก็คือคำสรรพนามนะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะเราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ